ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัด ชลบุรีนะครับเราก็กำลังจะเดินทางไปที่กรุงเทพนะครับวันนี้
งานไหนงานไหนวันนี้
งานอยู่ที่โรงเหล้าแสงจันทร์พระราม2นะครับ
มันมีใครบ้าง
จะให้เบอร์มนรถนะฮะ แพ้แด เอ ปา
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สดชื่นมาก สดชื่นมาก
สวัสดีครับผมทักทายพ่อพี่น้องนะครับผมชาวโตเกียวทุกท่านนะครับผม
วันนี้ไปที่ไหนวันนี้ไปที่ไหน
วันนี้กำลังจะไปที่
พระรามสองนะครับ
แสงจันทร์โรงเหล้าแสงจันทร์พระรามสองครับ
วันนี้เป็นคอนเสิร์ตของน้องยูริกับน้องชอปเปอร์นะ
อุ้ยมีเสียงมามาแล้วมาเลย
โอ้ย
มือดีพี่น้องทางพระรามสองก็มาให้กำลังใจเลยครับอันนี้เป็นเบื้องอันนี้ดูคุยเจ้าของคอนเสิร์ตเนี่ยครับ
สวัสดีครับผม
เป็นน้ำมุมมาเล่นวะ
ฝากในเด้อมมมอยู่มมอยู่ ฝากในเด้อครับผมพี่น้องอยู่โรงเหล่าแสงจันทร์นะครับผมพระรามสองเด้อครับผมคอนเสิร์ตน้องยูริพี่ชอปเปอร์แล้วก็พี่อาร์ตพี่แม็กซ์นะครับผมแล้วก็พี่เจนนี่แล้วก็บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผม
เจอกันค่ะ
เจอกันนะครับผม
ให้กำลังใจเยอะๆนะคะ
แมนครับ
ยังล่ะ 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 ยังล่ะกูแนวไม่เห็นได้ไหมยังล่ะ
โอ้จะบอกอีหยังนี่ อ๋อนี่บอก
ยังล่ะ
โอ้ยอันนี้ป้ายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อันนี้ ป้ายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มือนี่อยู่โรงเหล่าแสงจันทร์
โอ้โรงเหล่าบ่
แม่นแม่น โรงเหล่าแสงจันทร์มือนี่อัน วันโตเกียวมิวสิกมา
บ่ บัตรจักบาทมือนี่
บัตรอัน100
100 100บ่
100
เอาขึ้นได้ยินวะเดี๋ยวขึ้นได้ยิน
เอาไว้เออมา
ผมลืมว่าหูหนวก
แมนมาละไอ้
มันใช่เหรอ ฮะ
มันจะไปชอบไหมเนี่ย
ทำอย่างนี้มันทำได้ยังไงวะ ฝนนี่
ใครอยู่บนนั้น
นี่มันยังไงเนี่ย เฮ้ย คนกำลังจะไปช้อมนี่
ผมว่ามันจะคืออยู่บ่
มัน
ถ้าตกลงมาเนี่ยไข่เปียกเลยนะ
ว่าจะเอารถไปล้างนี่โอ้ย
ไปเลยนะ
ไปล้าง
ล้าง
เพราะมันขี้ฝุ่นเกาะหลายน่ะนะ
โอ้ย นี่แต่ไม่เป็นใจดอก ล้างน้ำฝนเอาก็ได้
นั่น ไปเฮ็ดหยังของเพิ่นละบาดนี่ ลงมาแม่ โอ้ยกูเคยเห็นแต่ลิงแล้วมันขึ้นแนวนี้นั่นน่ะ ลงมา โอ้ยอันเป็นบ่ฮู้จักทีบจักแดนเนาะ นั่น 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 หัวล้มหัวแตกขึ้นมา มันคุ้มบ่ เป็นหยังคือเฮ็ดให้มักเว้ามักด่าแท้เดี๋ยวนี้ หึ สำนึกบ่นี่ สำนึกบ่ เฮ้ย บอกหยังน่ะบ่เคยฟัง มา กูสิไปเล่นว่าหยังดอก
โอ้ย ไปเข้าห้องน้ำคราวเดียว เอ้า <laughs> ลงมา ไปเล่นอิหยังของเพิ่น
อิหยังฮะ
ไปเล่นหยังของเพิ่น ลงมา
เป็นหยังฮะ
ไปซ้อม
เล่นบ่ได้บ่
ไปซ้อม ไปซ้อม ลงมาซ้อมเร็วๆ โอ้ยเนาะ เฮ็ดอีหยังอยู่นั่น นั่น ของเพิ่นห้างออกเบิดแล้ว
บินแหม
ของเพิ่นห้างเบิดแล้ว โอ้ยเนาะ ลงมา ลงมา ลงมา
เอาเล่นก่อนเลย
ไปซ้อม ไปซ้อม มันสวย โอ้ สิมาขี่คอปเตอร์ คอปเตอร์อีหยัง หน้าคือบริเออร์รถนี่ ลงมา
ให้เล่นแน่ก็บ่ได้เนาะ
โอ้ย โอ้ยเนาะ
บอสบิ๊กโทรมา เออ ข่อยกำลังเขียนบิลเช็คบิลอยู่เนาะ ไล่เงินอยู่ฟินคลับอยู่ให้เพิ่นอยู่ พ่อหนุ่มพะนะ เจ้าสตาร์ทรถไปสารคามด่วนพะนะ เฮ้อ แม่นหยังเนาะบาดนี่หั่นดอก อันไปหยังล่ะครับบอส บ่ต้องถาม สตาร์ทรถไปเดี๋ยวนี้พะนะ บ่ต้องเอาหยังไปพร้อมพะนะ ข้อยก็เอารถหกล้อไปเด้อ ว่าซั่น เอาคันนี้ละมาพี่น้อง เออ คันใหญ่ไฟกระพริบอยู่มา เลยถามอยู่ว่าไปเอาอีหยังครับบอส ซั่น เออ ไปเอาแนวตกแต่งแนวประดับ เวที แนวแสดงนี่แหละพะนะ เจ้าฟ้าวไปเดี๋ยวนี้เลยว่าซั่น ก็เลยว่ามีรูปบ่ครับ มีว่าซั่น เลยส่งมาให้เบิ่ง โอ้ เป็น เขาเอิ้นอีหยังล่ะ คล้ายๆ อีหยังบุนี่ แต่ว่างามครับพี่น้อง เป็นลายไทยพร้อมดิ เออ มันต้องใส่รถคันใหญ่ไปเอา เจ้าฟ้าวแล่นไปเอาให้ข่อยแน่ซั่น บอสสั่งมาครับพี่น้อง คุ้มสร้างเขียนบิลอยู่กะวางไปก่อน เดี๋ยวกลับมา ไปสารคามแป๊บหนึ่งพี่น้อง ปะ บอกแล้วก็ไป เดี๋ยวรัดเข็มขัดก่อน เดี๋ยวตำรวจจับ ปะ